สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 8 มกราคมนะคะ พลังงานดีมากเลยนะคะ ทั้งสองฝ่ายเลยนะ คุณได้สี่คทาส่วนเขาเป็น Ace of Cups นะคะ ถ้าใครโสดสนิทนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ มีคนที่น่าสนใจเข้ามามีความจริงใจมาก เป็นความรักที่สามารถอยู่ได้ตลอดชีวิต ตัวคุณได้สี่คทาหมายถึงชีวิตแต่งงานนะคะ คือคนนี้ถ้าอยากที่จะไปต่อยาวๆเนี่ยสามารถพัฒนาได้นะจักรวาลเปิดไฟเขียวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องค่อยๆดูใจกันไปก่อน คือรีบไม่ได้เนาะพลังงาน get more information แล้วก็ let go control issue นะคะ ขึ้นมาเหมือนจะเตือนแล้วว่าถ้าเกิดว่าอยากจะคบหากับคนใหม่ๆ คนนี้ต้องค่อยๆคบกันไปอย่าเร่งรีบนะคะ อย่าใจร้อนแล้วมันจะดีนะ ส่วนใครมีแฟนแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ที่ผิดใจกันมาเนี่ยจะดีขึ้น เนื่องจากว่าน่าจะมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ตั้งใจจะเข้ามาง้อแล้วนะคะ อยากให้ความสัมพันธ์มันไปต่อข้างหน้าได้แบบราบรื่น แล้วก็มีการปล่อยวางนะคะ let go control issue เนาะคือไม่ได้แบบว่าอยากจะควบคุมอะค่ะอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะ ความสัมพันธ์ก็จะไปได้เรื่อยๆนะคะ